มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 12 ของเดือนมีนาคมปี 2566 อากาศทางวัดป่าหนองไข่นกก็อยู่ที่ 21 องศา ก็ถือว่าอยู่ในความเย็น ในวันนี้ สิ่งทั้งหลายก็เปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งที่เรียกว่ามันเป็นตถตาเป็นเช่นนั้นเอง ไม่ว่าจะมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย มันก็เป็นไปอย่างนี้ หรือไม่มีเกิดมีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย ก็เป็นของที่คงที่อยู่อย่างนั้น <coughs> ทีนี้เราจะศึกษาทำยังไงให้เกิดความเข้าใจในหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเราทั้งหลายนั้นเกิดมาแล้ว ในสิ่งสิ่งหนึ่งที่พุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ถึงเรื่อง ที่เราทั้งหลายนั้น ปรารถนาแล้วไม่ได้ โยมเคยได้พบได้ฟังแต่ว่าสิ่งที่เรานั้นปรารถนาแล้วต้องได้ <coughs> แต่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าสิ่งที่ปรารถนาไม่ได้มีอยู่5อย่าง สิ่งอื่นๆนั้นที่พระพุทธเจ้าไม่เอามากล่าวก็อาจจะ เป็นไปได้ตามที่ปรารถนา วันนี้เรามาศึกษาในเรื่องนี้ที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า สิ่งที่ใครๆในโลกไม่ได้ตามปรารถนา นะมีอยู่5อย่าง พระองค์ได้ตรัสจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่12มีอยู่ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า <coughs> ภิกษุทั้งหลายฐานะ5ประการเหล่านี้ อันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนา5ประการเป็นอย่างไรคือ สมณะและพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลก ไม่อาจได้ตามปรารถนาว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลย สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลย สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลย สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาอย่าวินาศไปเลย ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับคือไม่ได้ฟัง เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า มิใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา จะแก่สำหรับเราแต่ผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้ว สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับ <coughs> สัตว์ทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวง ที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเราจะมัวเศร้าโศก กระวนกระวายร่ำไรลำพันธ์ทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจพวกมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อมีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมโศกย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพัน ทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหลภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่า ปุถุชนผู้มิได้สดับถูกลูกศรแห่งความโศก อันมีพิษเสียบแทงแล้วทำให้ตนเองเดือดร้อนอยู่นะ เหมือนกันข้อเจ็บไข้ก็เหมือนกันข้อตายก็เหมือนกันนะ ก็อธิบายไว้ วันนี้แหละ เรามัวแต่ไปโทษว่าโอ้เป็นเพราะวิบากกรรม อย่างนู้นอย่างนี้แล้วเราก็มาประสบ นะแต่พระเจ้าทรงตรัสแล้วนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่มีการมาการไปการจุติการอุบัตินะ ทำอะไรก็ตามสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์มนุษย์ต้นไม้ภูเขาสิ่งของต่างๆมันมีการเกิดขึ้น มีการอุบัติขึ้นหรือที่มันมีการมาการไปมีการอุบัติขึ้นเนี่ยมันจะ เป็นอย่างนี้ ก็เมื่อเราปรารถนาไม่ได้นะโยมจะปรารถนาทำไมนะ <coughs> อย่างเช่นโยมปรารถนาเนี่ย ว่าพระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยนะ โยมปรารถนาว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วใช่ไหมโอ้ขอพระเจ้าอย่าแก่เลยขอให้ข้าพเจ้าอย่าแก่เลยมันเป็นไปได้ไหมล่ะ มันขอไม่ได้ไงพระเจ้านี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นสมณพราหมณ์หรือสมณพราหมณ์ก็คือพระอรหันต์ด้วยนะถึงพระอรหันต์นั่นนะถึงพราหมณ์ผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนะ ไปจนถึงเทวดามารพรหมนะ <coughs> ใครๆก็ตามในโลกเนี่ยไม่อาจได้ตามปรารถนาเลย อันโยมปรารถนาว่าขอข้าพเจ้าอย่าแก่เลยเนี่ย ไม่ได้ ปรารถนายังไงก็ไม่ได้ขออย่าเจ็บเลยนะเจ็บไข้เลยก็ไม่ได้ ขออย่ามีความตายเลยก็ไม่ได้ ขออย่ามีความสิ้นไป ในความสิ้นไปเลยนะสิ่งใดก็ตามที่มันมีความสิ้นไปเช่นอายุเนี่ย อายุที่เรามีเนี่ยเขาเรียกพระองค์ทรงตรัสว่ามันสิ้นไปมันหมดไป ก็เราเกิดมาแล้วอ่ะเราก็นับวันที่ตอนนั้นวันที่ตอนนี้ใช่ไหมเกิดมาแล้วมันก็ว่าหมดไปหมดไปเราบอกโอ้ขอเดือนปีอย่าหมดไปมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม นี่ปีใหม่นี้ก็ ปี 2566 ก็หมดไปแล้วเดือนนี้เป็นเข้าย่างเข้าเดือนที่3ใช่ไหมมันก็หมดไป2เดือนแล้ว เดือนที่3ก็เข้ามา12วันแล้วเห็นไหมมันก็จะหมดไป เราจะมาร้องไห้ว่าโอ้ขอเดือนวันปีอย่าหมดไปเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมสิ่งที่มันมีการสิ้นไปหมดไปนะ สิ่งที่มีความวินาศนะวินาศเป็นธรรมดาย่อมวินาศไปนะ ก็สิ่งใดมันเสื่อมไปมันสิ้นไปมันก็วินาศไปเปลี่ยนไปเนี่ยเรามันเป็นอย่างนี้แล้วขออย่ามันอย่าเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ นี่แหละพระเจ้าทรงตรัสว่านี่แหละปุถุชนคือญาติโยมทั้งหลายเนี่ยผู้ที่ยัง กิเลสหนาแน่นและก็ไม่ได้ฟังธรรมเนี่ย เมื่อสิ่งที่มีความแก่แล้วเนี่ย เป็นธรรมดามันเกิดแล้วแก่ตัวเองก็ไม่พิจารณาโดยประจักษ์ว่าโอ้มันไม่ใช่แก่เฉพาะเรานี่นะ มันก็ไม่ใช่ เจ็บเฉพาะเราไม่ใช่ตายเฉพาะเรามันไม่ใช่สิ้นไปเฉพาะเรามันไม่ใช่วินาศไปเฉพาะเรา สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติเนี่ยมันมีเหมือนกันนั่นแหละ เห็นไหมเมื่อโยมคิดได้อย่างนี้อันนี้เรียกว่าโยมชื่อว่าเป็นผู้ได้สดับ เมื่อได้ฟังแล้วสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ไม่ต้องทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล <coughs> จนถึงขนาดว่าโอ้ยเราแก่แล้วนะแก่แล้วแก่แล้ว มัว เศร้าหมองนะ เศร้าโศกกระวนกระวายล่ำไรลำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหลนะ อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักนะไอ้พวกที่เป็นอมิตรคือพวกที่เป็นศัตรูกันโอ้ยดีใจมันจะได้ตายไป <laughs> อย่างเงี้ยนะ พวกมิตรก็เศร้าใจโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมถึงแก่อย่างนี้ล่ะ จะไปเศร้าโศกเสียใจทำไมล่ะ เพราะความแก่เนี่ยมันค่อยคืบคลานมาทีละน้อยละน้อยเราบางที ความรู้สึกมันช้าไปด้วยซ้ำ อย่างตอนนี้มาผมก็งอกนะ หนังก็จะเริ่มเหี่ยวย่น ตัวก็งอไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีของมันเห็นไหม ไม่ใช่เป็นเฉพาะอาตมาอาตมาก็สังเกตดู สุนัขแมว นกไก่อะไรมันก็แก่เหมือนกันนะ มันแก่เหมือนเราสุนัขนี่ฟันก็หลุดเหมือนกันฟันข้างหน้าก็หลุด นะหนังมันก็เหี่ยวตัวก็งอเหมือนกัน ในสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่าความแก่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เกิดขึ้นกับเรา แม้แต่ที่วัดเองเราก็มีต้นไม้แก่ต้นไม้อ่อนต้นไม้ปานกลางมันก็มีหมดอ่ะ เพราะสิ่งที่มันมีการเกิดขึ้นมันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้หลักธรรมที่อยากฝากให้ญาติโยมทั้งหลายศึกษาเข้าใจเมื่อ สิ่งที่มีความแก่ความเจ็บไข้ความ <coughs> ตายความสิ้นไปหรือความวินาศไปมันเกิดขึ้นกับเราก็อย่ามัวเศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพันทำไม พระองค์ทรงตรัสว่าให้นึกถึงคำสอนของพระเจ้านี่เองเรามีความ แก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้เรามีความ <coughs> พลัดพรากจากของรักของชอบใจนะไม่ล่วงพ้นจากการพลัดพรากไปได้ นี่แหละ มีกับการเกิดนะ พระองค์ก็ทรงอธิบายเนี่ยทั้งสี่ข้อเหมือนหัวข้อเดียวกับที่ยกมาเป็นตัวอย่างนั่นแหละ อันนี้สิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายไม่ได้ ตามที่ตนเองปรารถนา ปรารถนาแล้วไม่ได้ นะ ทีนี้พระองค์ก็ทรงแสดงต่อไปว่าสิ่งที่ ทำให้สมปรารถนามีอีกนะเมื่อไม่สมปรารถนาก็มีแล้วสิ่งที่สมปรารถนาก็มี ธรรมที่ทำให้เกิดสมปรารถนานะมีอยู่สี่ข้อ พระองค์ทรงตรัสว่าคฤหบดี ธรรมสี่ประการนี้น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการนี้เป็นอย่างไรหายากเลยนะเนี่ยธรรมสี่ข้อนี่นะ <laughs> ไม่ใช่ง่ายเลยนะ หนึ่งขอโภคทรัพย์จงบังเกิดมีแก่เราโดยทางธรรม นี้เป็นประการที่หนึ่ง นี่ ถ้าเราขอไม่ทำก็คงไม่ได้นะ แต่ในที่นี้พระองค์ทรงมุ่งว่าขอให้ทรัพย์จงเกิดขึ้นกับเราโดยทางธรรมก็คือ การทำมาหากินนั่นแหละ <coughs> โดยประการหนึ่งอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกคือข้อนี้นะ ข้อนี้ก็หาได้ยากอยู่นะ เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้วขอยศจงเฟื่องฟูแก่เรา พร้อมญาติมิตรและมิตรสหายนี้ก็เป็นธรรมประการข้อที่สอง อันน่าใคร่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้วยศ นะพร้อมด้วยญาติมิตรทั้งสหายของเราจงอยู่นาน จงรักษาอายุให้ยั่งยืนนี้เป็นธรรมที่ ประการที่สามอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้วยศพร้อมญาติมิตร สหายจงเป็นอยู่นานรักษาอายุ ให้ยั่งยืน แล้วเมื่อตายไป ขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นประการที่สี่ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกนะ คฤหบดีทำสี่ประการเหล่านี้แลน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก คฤหบดี ทำสี่ประการ ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ทำสี่ประการอันน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก ทำสี่ประการเป็นอย่างไรคือศรัทธาสัมปทานะอันนี้นะทำสี่ข้อได้กล่าวไป หนึ่งถึงพร้อมด้วยศรัทธานะอันนี้ถ้าโยมมีแล้วก็ สิ่งที่โยมจะปรารถนาที่มันหาได้ยากก็จะได้นะนี่ศรัทธาคือความเชื่อเนี่ย สองศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีลนะนี่ข้อที่สอง จาคะสัมปทา นะความถึงพร้อมด้วยการบริจาค สี่ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา นะ ก็พระองค์ก็อธิบายเลยว่าทำยังไงที่เรียกว่าเป็นศรัทธา คฤหบดีก็ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีศรัทธา เชื่อปัญญาตรัสรู้ของตถาคตว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น <coughs> ก็คือพระพุทธเจ้านะ เป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็น ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และจรณะเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถ <coughs> ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมมีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ คฤหบดีนี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทาใช่ไหม ก่อนที่เราจะศรัทธาพุทธเจ้าก็ไปดูก่อนเนี่ย มา 8-9 ขั้นตอนเนี่ยพุทธเจ้ามีหมดแล้ว <coughs> นะเป็นผู้เก่งเป็นผู้เอกในโลกนะสามารถจำแนกแจกแจงธรรมบอกเรา เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะ ก็คนที่ตอนนี้ที่เทวดาไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้จากมนุษย์มนุษย์ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ตั้งมั่นอยู่ในทานในศีลในภาวนาก็ไปเกิดเป็นเทวดาอย่างเงี้ย พระเจ้าก็เลยเป็นครู ทั้งมนุษย์และเทวดาเลยอย่างเงี้ย ข้อที่สองศีลสัมปทานะ เป็นยังไงก็คือเว้นขาดจากปาณาติบาตนั่นเอง ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งไปจนถึงข้อที่ห้า นะ อันเนี้ยเรียกว่าเป็นผู้มีศีล ฉะนั้นตั้งใจสมาทานศีลทั้งห้าข้อก็ชื่อว่า เป็นผู้ มีธรรมที่จะสมปรารถนาข้อที่สองละ อย่างเงี้ย ข้อที่สามจาคะสัมปทาก็คือ นะ เป็นผู้ ปราศจากความตนีนะ อยู่ของเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน คฤหบดีนี้เรียกว่าจาคะสัมปทานะ นั้นถ้าเรามีทรัพย์สินเงินทองก็ยินดีแบ่งปันอย่าไปหวงกั้นแต่นี่หวงกั้นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อันนี้ก็ปฏิบัติธรรมข้อที่สามคือจาคะสัมปทาคือผู้ ที่ประพฤติการบริจาคอย่างเงี้ย ประการสุดท้ายคือปัญญาสัมปทา ปัญญาสัมปทาพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่าบุคคลมีใจอันความโลภอย่างแรงกล้าคืออภิชาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละกิจที่ควรทำ เมื่อกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำและ ละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศเสื่อมจากยศและความสุข บุคคลมีใจอันพยาบาทมีถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำละเลยกิจที่ควรทำเสียเขาย่อมเสื่อมจากยศเสื่อมจากความสุข อันนี้ข้อที่ปัญญาก็ต้องเข้าใจอย่างนี้เอากิจนี้ไม่ควรทำไปทำทำไม เช่นความโลภความโกรธความหลงไปทำทำไม นะก็พอมาก็ ละความโลภนะ อภิสยาวิสมะลาภะนะคือความโลภอย่างแรงกล้าก็เรียกอภิสมาลาภะ เป็นอุปกิเลสแห่งจิตนะย่อม เมื่อเรา ย่อมละอภิชาคือ วิสมะโลภะอันเป็นอุปกิเลสแห่งจิตได้ เสียได้ รู้ว่าพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเป็นอุปกิเลส แห่งจิตย่อมละเสียซึ่งสิ่งที่เป็นอุปกิเลสแห่งจิตเหล่านั้น คฤหบดีอริยสาวกรู้ว่าอภิชฌาวิสมาโลภะเป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละเสียนะ เมื่อละเสียได้ซึ่ง พยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเนี่ย ก็ชื่อว่า เมื่อสิ่งเหล่านั้นละได้เสียแล้วอริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามากมีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทาง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาคฤหบดีนี้เรียกว่า ปัญญาสัมปทานะนี่อาตมาอ่านลัดไปหน่อยมีเยอะอยู่รายละเอียดนะ อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่า ธรรมที่ทำให้สมปรารถนา ศรัทธาสัมปทาศีลสัมปทาจาคะสัมปทาศีลสัมปทาจาคะสัมปทาและปัญญาสัมปทา ปัญญาในความหมายของพุทธเจ้าก็มุ่งไปถึงเห็นว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ที่ไม่ควรทำอะไรความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันไม่ดีไม่ควรทำ เนี่ยแต่ให้รู้จัก การละความโลภความโกรธความหลงเป็นสิ่งที่ดีมันอาจจะสวนทางกับ ญาติโยมซึ่งอยู่ทางโลกว่าโอ้มันต้องโลภต้องเก็บต้องเสาะหา เดี๋ยวมันจะไม่มีเดี๋ยวมันจะอดจะอยากอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางโลก แต่อาตมาว่า เมื่อเราได้ฟังธรรมแล้ว เราหัดมีศรัทธานี่แหละเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละแล้วก็มีศีล ตั้งใจสมาทานศีล โยมบางคนโอ้ค้าขายมีศีลครบ5ข้อไม่ได้ไม่จริง ถ้าโยมมีศีลค้าขายจะยิ่งเจริญนะ หรือเราประพฤติปฏิบัติอยู่บนโลกนี้ก็เจริญนะเพราะว่าศีลนี้เป็นเครื่องหมายของคน ของมนุษย์ มนุษย์ที่มีศีลเนี่ยเป็นผู้ที่สมบูรณ์อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีศีลก็เป็นคนไม่สมบูรณ์นะ อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากญาติโยมผู้ที่ได้รับฟังทั้งหลาย <coughs> สิ่งที่เราปรารถนาไม่ได้รู้แล้วนะ ความแก่ความเจ็บ ความตายความสิ้นไปความวินาศไปปรารถนายังไงก็ไม่ได้ กับสิ่งที่มันมีการมาการไปก็รวมถึงคนด้วยสัตว์ด้วยสิ่งของด้วย มันมีมามีไปอย่างนี้แหละเหมือนเงินทองเราอะ <coughs> โยมหาได้มาโอ้ของเงินอย่าหมดไปก็เป็นไปไม่ได้หรอกหามาได้มันก็หมดไปอย่างนู้นหมดไปอย่างนี้อย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกสิ่งที่มีการมากันไปมันต้องหมดไปสิ้นไปตามเหตุนะเราปรารถนาขอสิ่งนั้นอย่าหมดไปอย่าสิ้นไปก็เป็นไปไม่ได้ นะ แล้วก็เรามารู้หลักธรรมที่สมปรารถนานี่แหละมีศรัทธามีศีลมี ศีลมีจาคะมีปัญญาดังที่กล่าวมา เมื่อโยมทำได้อย่างนี้โยมก็จะมีความสุขสำหรับที่อยู่ของเรือน ทรัพย์ก็มีทานก็มีศีลก็มีธรรมก็มีมีความสุขนะถ้าครอบครัวมีอย่างนี้ พระเจ้าทรงตรัสว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศ จนถึงขนาดพระเจ้าว่าสามีภรรยา ถ้าเป็นคู่กันและมีธรรมเสมอกันทั้งสี่ข้อเนี่ย สามีภรรยาคู่นี้เป็นผู้ที่ได้คู่ที่ดีที่สุดในโลก นะมีศรัทธาเหมือนกันมีศีลเสมอกันมีการบริจาคเสมอกัน และมีปัญญาเหมือนเหมือนกัน แต่ผู้เจ้าหาได้ยากเหมือนกัน แต่ถ้าที่มีเนี่ยก็ประสบความสุขเลยนะฮะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้เข้าใจในเรื่อง <coughs> บทธรรมเหล่านี้เป็นธรรมะที่บอกเราเตือนเราสอนเรา จะได้มัวประมาทในชีวิตที่ยังมีอยู่ เราก็หมั่นฝึก นั่งสมาธิ นะให้ทานแล้วก็หมั่นและให้ทานแล้วกับลูกกับหลานกับสามีกับญาติพี่น้อง กับพระกับวัดกับวาอะไรแล้วก็มีอยู่นะหัดนั่งสมาธิ อันนี้แหละจะทำให้เราเกิดปัญญามากปัญญาใหญ่ปัญญาแน่นปัญญาหนาเละปัญญาหนา ปัญญาเร็วนะทิ้ง ความรู้สึกทิ้งความยึดถือได้รวดเร็วดุจดังกระพริบตาและโยมทำงี้นี่แหละภาวนาดีแล้วฝึกดีแล้วละไปเรื่อยๆ เมื่อจิตจะน้อมนึกไปเพลินเรื่องนู้นโอ้พอพอพอวันนี้หยุดได้ละ อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้แหละ โยมจะได้ธรรมะที่สมปรารถนา ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด9ท่านด้วยกัน ขอให้ท่านเป็นผู้เจริญในธรรม ขอเจริญพร